เกิดมาโอเคก็สวัสดีครับผมนะ วันนี้อยู่กับดาพาดู พามาดูเจ้าเหลืองน้อย LOVOL FR80 กับทีมงานส.สมชายนะครับนะ
เดี๋ยวทำทางเสร็จให้ก็ตัดอย่างนั้นไปวัดกำนาคนละเที่ยวเด้อ ตรงไปก่อน
เจ้าเหลืองน้อย FR80 ขุดเป็น <coughs> ดินดานนะครับนะ ดินดานดินแข็ง เอาไปเทถมสระนะครับแต่ตอนนี้ทำทางก่อนนะครับนะเพราะว่า ทางนี้นาค่อนข้างเปียกนะ ต้องเอาไปทำทาง เทปูก่อนนะครับผมนะเทปูเป็นทางออก ก็เลยจะตักดินทรายมากองไว้ตรงนี้หน้าดินครับผมนะก็ไม่ใช่ดินทรายเท่าไหร่ดินทรายไม่ค่อยสวยนะครับนะเพราะว่า ขุดแค่ประมาณ30 เซนก็กลายเป็นดินแข็งแล้วครับ ไม่มีกรวดนะ เป็น ดินทรายแล้วก็ ดินเหนียวเล็กน้อยแล้วก็กลายเป็นดินดานเลยครับดินตรงนี้ กับเจ้า FR 80ถอยห่างหน่อยครับ กับเจ้าเหลืองน้อย LOVOL FR 80นะครับนะ ยี่ห้อน้องใหม่ ขนาดเล็กนะครับผมนะ LOVOL นี่เขามีขนาดใหญ่ด้วยนะครับนะแต่ว่า รถเราน้อยนะเราใช้รถเล็ก เราไม่มีเทรลเลอร์ด้วยครับผมนะเรายังไม่มีเทรลเลอร์ ใช้เป็นเจ้ารถเล็กไปก่อนนะ มันก็ใช้งานดีเหมือนกันนะครับนะหนึ่งวันก็100 เที่ยวก็ได้ทำได้นะครับนะถ้าเป็นดินทรายเป็นหน้าดินที่ตักง่ายๆนะครับนะ100 เที่ยวก็ทำได้แต่เฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณ60 ถึง 80 เที่ยวนะ ถ้าจะเอาแบบสบายๆ เริ่มงาน8 โมงเช้า เลิกงาน5 โมงเย็นก็ ส่วนใหญ่จะจบอยู่ที่ประมาณ80 ถึง 90 เที่ยวนะต่อวันนะจะไม่ถึง100ถ้าถึง100 เที่ยวนี่ก็จะขุดเลทเวลาครับผมนะประมาณ5 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นนะครับ ประมาณนั้น มันก็ทำงานได้นะครับนะรถใหม่นะซื้อมาก็เกือบ2 ปีแล้วครับรถนี้ เกือบ2 ปีแล้วยังไม่เคยมีอะไรเสียนะชิ้นส่วนหลักๆเสียแค่อย่างเดียวนะคือน้ำยาเอหมดนะ กับพวกฟันที่มันสึกหรอหมดไปกับพวกสลักปุ้งกีพวกนั้น แต่พวกนั้นไม่ถือว่าเสียนะสำหรับทีมงานเราถือว่ามันเรื่องปกติ พวกน้ำยาเอพวกไอ สลักปุ้งกีหรือฟันนะครับนะ ชิ้นส่วนหลักๆยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับผมนะเดี๋ยวจะรอดูกันว่า จะทนได้ถึงสัก3 ปีถึง4 ปีไหมเพราะว่า ถ้า4 ปีก็เสร็จงวดพอดีนะเสร็จงวดแล้วมันเสียเนี่ยไม่มีปัญหานะครับนะ แต่ถ้าสัก2 ปีแล้วเริ่มมีปัญหาเนี่ยน่าจะแย่นะครับผมนะถ้ามันทนได้4 ปีเนี่ยเราว่าเรามีโปรแกรมว่าจะซื้อเป็นคันใหญ่อีกคันหนึ่ง อาจจะเอาเจ้าคันน้อยนี่ไปแลกเอาคันใหญ่มาครับ หมายถึงว่าถ้ามันทนได้นะถึงสัก3 ปี ถึง4 ปีนะอย่างน้อยให้มันทนได้นะครับผมนะเพราะระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับนะตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีแค่เรื่องน้ำยาแอร์แต่ว่าคอมแอร์ก็ยังปกตินะ แค่น้ำยาหมดเฉยๆเลยเติมน้ำยาปุ๊บ ก็เย็นคืนขับได้ปกติ คือถ้าเรา ทนได้ถึง4 ปีนี่เราจะเล่นของค่ายนี้ต่อนะครับผมนะถ้ามันทนได้โดยที่ไม่พังอะไร ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ1 ปีก็อีก10 เดือนนะ1 ปี 10 เดือน1 ปี 10 เดือนยังไม่เสียนะครับผมนะปัจจุบันยังไม่มีอะไรเสีย ถ้าเกิดทนได้สัก3 ปีนี่ถือว่าเก่งนะ เราโอเคนะ เรา มีโปรแกรมนะเถ้าแก่ เขามีโปรแกรมว่า จะเอาไปแลกเอาเป็นคันที่ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่า คันเล็กนี่มันจะทำงานได้ของมันนะครับผมนะแต่ว่า เราทำงานไม่ทันนะ เราทำงานไม่ทันเพราะว่าขนาดรถมันก็เล็กนะครับผมนะ โดยขนาดที่มันเล็กเวลาเจอปากโบเนี่ยถ้าเกิดรถ2 คันนี่ก็โอเคนะถ้าเป็น รถดั้มมากัน 4-5 คันนี้ก็ ตึงเปรี้ยเลยครับนะ ตึงเปรี้ยรถขุดไม่มีโอกาสได้พักกันเลย อยากจะได้เป็นคันที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมนะ เพื่อให้สามารถ ล้วงได้ง่ายด้วยครับสามารถทำงานได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วเพราะว่าบางสระนี่เขาต้องการความลึกประมาณสัก3 เมตรถึง4 เมตรอย่างนี้ ความลึกขนาดนั้นเนี่ยเราไม่สามารถล้วงสุดแขนได้นะครับเราล้วงไม่ถึงนะเราต้องขุดเป็น2 ชั้น ถ้าเกิดเป็นที่ที่มันหนืดๆอย่างเงี้ยลง2 ชั้นเนี่ยรถดั้มนี่ทำงานหนักมากครับ ลง2 ชั้น เราเลยอยากได้คันที่มันใหญ่ๆนะที่มันล้วงได้สัก3 เมตร 4 เมตร คือเราจะยืนล้วงแบบนี้เลยครับผมนะยืนล้วงจากข้างบนเลย ขุดรวดเดียวยืนล้วงยืนล้วงจบเลย ไม่ต้องลงไปชั้นล่างนะดินแข็งๆนะครับผมนะ ดินดานแข็งๆเลยเป็นก้อนเลยครับนะ
เจาะไม่เข้าแล้ว
ลุงสมชาย หัวหน้าสมชายบอกว่าเจาะไม่เข้าแล้วครับนะ เป็นบ่อของเขาเองนะครับนะขุดก็ขุดเทงานของเขานั่นแหละ <laughs> แข็งๆเลย แข็งนะเป็นแผ่นใหญ่แล้วนะถือว่าเป็นพื้นแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นฟันปีศาจก็น่าจะไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับนะ ฟันปีศาจมาก็คือรถมันล้วงสุดภูมิแล้วครับนะ ถ้าเกิดลงไปอยู่ชั้นล่างอาจจะขุดเข้ามากกว่านี้นะครับนะ ถ้ามันได้ฉากขุดที่ดูดีกว่านี้
ไปฟันหายครับไปกู้
<laughs> ลุงสมชายเซลนะ แต่ไม่แน่นะอาจจะหายจริงๆนะครับน้องฟัน เจอดินแข็งๆอย่างนี้ไม่แน่เหมือนกันนะแต่ถ้าขุดตอไม้นี่ไปเร็วมากครับผมฟันแหนบนี่ แต่ถ้าขุดดินก็ยังไม่เคยหักนะครับผมนะ เจอบ่อนี้ไม่แน่ครับ <laughs> เจอบ่อนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน เราก็ มันก็ใช้ดีนะครับผมนะใช้ดีระดับหนึ่งเลยเจ้าฟันแหนบนี่ มันประหยัดต้นทุนนะครับผมนะ แต่ว่าความทนทานนี่ก็ขึ้นอยู่กับช่างนะขึ้นอยู่กับว่า ให้ช่างที่ไหนเชื่อมให้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ใครรับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ